สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องคนอร์กินแซ่บกินนัวอีกแล้วจ้าพี่น้อง เมนูของเฮามื้อนี้ ต้มส้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนจ้า ต้มส้มไก่บ้านจ้าพี่น้อง
มีหนึ่งหักหน่อยหนึ่งครับหักสดหน่อยหนึ่งกับแจ่วน้ำพริกครับ
ผักกับบะไลจ้าพี่น้องมื้อนี้
มันเป็นเมนูที่บอ เป็นตะกับผักปันใดนะครับ ข้าวเหนียวคือเก่า ไว้ข้างล่าง มาครับ สดน้ำต้มไก่หนัวๆนำกันครับ
ไปเลย
สดน้ำดูก่อน
มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง
โอ้ย เขาหาเลย
จะได้ นัวดีบ่
แซ่บ แซ่บมาก
อืม ฮ้อนๆอยู่พี่น้อง
อืม น้อง ต้มไก่บ้านครับ ไก่บ้านตัวใหญ่ๆ โอ้ สุดยอดเลย
หอมๆเนาะ ได้เป็นหัวจ้ะ
ไก่บ้านข้าตีนมันอุ้ย โคตรไล่ไล่ให้น้อง มันนี้เป็นแบบนี้ครับ ไก่บ้าน
ไก่บ้านของแท้จ้ะ
อืม
มื้อนี้ ทายหั่นทางไม้จ้ะพี่น้อง เปลี่ยนทางไม้ดู
หมุนมุมกล้องไหม
เจมเบอร์เนาะ เจมเบอร์เนาะ
เจ็บอยู่ เจ็บอยู่
ส้มดิกันนะพี่น้อง
อืม
ต้นมะขามกับต้นมะนาวพี่น้อง มะนาวบีบใส่ห้อง
หนึ่งหัก
ปีกบนพี่น้อง ปีกบนไก่
ขาอ่อน
ถึงมืดๆจักหน่อยเนาะ
อืม
<laughs> บ่ค่อยสว่างคือ ทางเก่าเนาะ
โอ้ย ครับ
ซื้อไก่เพื่อนบ้านจ้าเนาะ หลาย บ้านห้อมแดงพี่น้อง ดังแล้วเนาะพี่น้องใหม่ <laughs>
ตอนหอมแดง
เอาไว้ตรงกลางจ้ามื้อนี้เอาไม้ไว้ตรงกลาง ระหว่างสองคน รุ่นนี้โทรศัพท์รองรับได้ ดัง
อืม
<laughs> สองครั้งนั้นโทรศัพท์บ่รองรับเนาะ จะไปก็บ่มีเสียง
เมื่อแหลงวัน เอาอีจูไปใส่ดักเอียนอีกไหมครับ เอาไปลังเดียวครับ อีจูลังเดียว เมื่อเช้า ไปยาม ได้โลครึ่งให้น้องเลย โลครึ่ง <laughs> ได้หลายครับ จนนี้เต็มอีจูครับ เจ็ดตัว ใส่
ได้ไล่คักเนาะ
อืม
นึกว่าหมดแล้วพี่น้อง ยังมีอยู่
อืม
น้ำก็บ่ค่อยมีแล้ว
ใส่อีจูลังเดียว โล โลครึ่งเลย
มีแต่ตัวใหญ่ๆใจเนาะ เขาว่าใส่ยำนี้บึก บางคนเอาไปใส่ เราต้องไล่ตัวเนาะ
เจ็ดตัว
ตอนใหญ่ๆเลยเนาะ
อืม ก็ค่ะ
เมื่อเช้านี้หนาวด้วยเนาะ หนาวขึ้นมาไหม ใส่เสื้อแขนยาวไฮเลยเนาะ
ใส่หัว
หอนค่าจ้ะ อันต้มส้มเราต้มใส่ยอดมะขามนี่แซ่บดีเนาะ
อืม
ไว้เป็นอึ่งเป็นกบนี่เนาะ ไก่ก็แซ่บจ้า
กินข้าวอิ่ม มื้อนี้ เข้าตลาดครับ ไปเที่ยวตลาด
ทำภารกิจให้เสร็จก่อนพี่น้อง
อืม
<laughs> ถ่ายคลิปกัน
อืม ติน อิ่ม
อืม
ผมมัก แง้นตีน ตีนไก่ อืม ตีนไก่บ้าน น้ำไม่ได้เอามา อืม
อิ่มละพี่น้องเลย
อืม เอาไป กับพี่กำลังไปเลยเนี่ย
ให้หอบ้านปักคลิปคือเก่าจ้าพี่น้อง เงี้ยนตีนอยู่ <laughs> เงี้ยนตีนไก่อยู่
อืม อืม อิ่ม เก็บเบิดพี่น้องเลย แซ่บคัก ต้มส้มไก่บ้าน อยู่หม้อเลียลาย เอามื้อนี้ก็ อิ่มแล้วครับ คือเก่าครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งห้อมเด้อครับเด้อ ให้กับขนอกินแซบกินนัว สำหรับคลิปนี้ก็ สองคน ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ